วันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยการรู้ที่สี่นะครับ การพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนนะครับสามารถพัฒนา สมรรถภาพทางกายนะครับของตนเองให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดได้นะครับ มาดูความหมายนะครับ คุณค่าและความสำคัญของ สมรรถภาพทางกายนะครับ ความหมายของสมรรถภาพทางกายนะครับ คือความสามารถของระบบต่างๆของร่างกายในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล บุคคลที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดี จะสามารถประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างกระฉับกระเฉง โดยไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป และยังมีพลังงานสำรองมากพอสำหรับปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการ หรือใช้ในกรณีฉุกเฉิน คุณค่าและความสำคัญของสมรรถภาพทางกายนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ข้อที่สองนะครับ ผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ จะช่วยให้มีบุคลิกภาพบุคลิกภาพที่ดีนะครับ สามารถเคลื่อนไหวนะครับหรือเดินได้ด้วยความสง่างาม คล่องแคล่ว และกระฉับกระเฉง สามนะครับ ผู้ที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีจะเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี การประกอบกิจกรรมงานต่างๆ จะมีประสิทธิภาพและได้ผลผลิตที่สูง ข้อที่สี่นะครับ กล้ามเนื้อหลังตอนล่างนะครับ มีความสำคัญในการป้องกันโรคปวดหลัง ถ้าได้ออกกำลังกายตั้งแต่วัยเด็กนะครับ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงแก่ร่างกายนะครับ และป้องกันอาการปวดหลังเมื่อมีอายุมากขึ้นได้นะครับ ข้อที่ห้านะครับ การออกกำลังกายนะครับ เพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับ เป็นวิธีที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ในการควบคุมน้ำหนักตัวนะครับ ข้อที่หกนะครับ การออกกำลังกายเพื่อพัฒนา สมรรถภาพทางกายนะครับ เป็นการป้องกันโรคหัวใจวายได้อย่างมีประสิทธิภาพวิธีหนึ่งนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ การออกกำลังกายนะครับ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิตนะครับ มาดูเกณฑ์สมรรถภาพทางกายนะครับ องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายนะครับมีข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือความเร็วนะครับ หรือว่าสปีดนะครับ คือความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ โดยมี ระยะเวลาในการเคลื่อนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาให้น้อยที่สุด สองนะครับ พลังกล้ามเนื้อนะครับ หรือ muscle power นะครับ คือความสามารถในการทำงานของกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับ ก็คือการยืดนะครับ และหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ในการออกแรงสูงสุดนะครับ ซึ่งกระทำในระยะเวลาที่สั้นนะครับ แล้วก็ไม่เกิดความเมื่อยล้านะครับ หนึ่งครั้ง เช่น การยืนกระโดดไกลนะครับ เคยยืนกระโดดไกลนะครับ การยืนกระโดดไกลนี่คือเป็นการทดสอบของพลังกล้ามเนื้อนะครับ ข้อที่สามนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ หรือ muscle strength นะครับ คือความสามารถในการทำงานของกลุ่มกล้ามเนื้อในการออกแรงสูงสุดนะครับ โดยกล้ามเนื้อที่หดตัวเพียงครั้งเดียวนะครับ โดยไม่จำกัดเวลานะครับ เช่นการยกน้ำหนักนะครับ ข้อที่สี่นะครับความอดทนนะครับหรือ endurance นะครับคือ ความสามารถของร่างกายที่ประกอบกิจกรรมซ้ำๆได้เป็นระยะเวลานานนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเช่นการดึงข้อนะครับการงอแขนการดันพื้นนะครับหรือการลุกนั่งนะครับ ห้านะครับก็คือความคล่องตัวนะครับหรือ agility นะครับคือความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะครับโดยมีการควบคุมในการเปลี่ยนทิศทางของการเคลื่อนที่นะครับ ด้วยความรวดเร็วและแน่นอนนะครับเช่นการวิ่งเก็บของนะครับหรือวิ่งซิกแซกนะครับ หกนะครับความอ่อนตัวนะครับหรือ flexibility นะครับก็คือความสามารถในการเคลื่อนไหวนะครับตลอดช่วงของการเคลื่อนไหวของข้อต่อนะครับเช่นการนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับการนอนคว่ำแอนหลังขึ้นนะครับเจ็ดนะครับความสมดุลหรือการทรงตัวหรือว่าเรียกว่า balance นะครับ คือความสามารถในการรักษาสมดุลของร่างกายเอาไว้ในขณะที่อยู่กับที่นะครับหรือเคลื่อนที่นะครับเช่นการหลับตายืนข้างเดียวนะครับหรือการยืนเท้าเอวนะครับบนท่อนไม้นะครับการเดินบนเส้นตรงปลายเท้าต่อกันนะครับ แปดนะครับการประสานสัมพันธ์นะครับหรือ coordination นะครับคือความสัมพันธ์ระหว่างตามือเท้านะครับหรืออาจเรียกได้ว่าเป็นการประสานงานของประสาทกล้ามเนื้อนะครับ ในการทำงานอย่างราบรื่นนะครับเช่นการเลี้ยงลูกบอลนะครับการปาเป้านะครับการยิงประตูฟุตบอลนะครับ เก้านะครับเวลาปฏิกิริยาตอบสนองนะครับหรือ reaction time นะครับคือระยะเวลาที่ร่างกายใช้ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆนะครับเช่นแสงเสียงสัมผัสนะครับตัวอย่างเช่นนะครับก็คือการได้ยินเสียงปืนนะครับที่ส่งสัญญาณนะครับให้ออกวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ทีนี้มาดูแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับมาตรฐานอของนานาชาตินะครับหรือ ไอ ซี เอส พี เอฟ ที นะครับเป็นแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายที่นิยมนะครับ ใช้นะครับและยอมรับจากต่างประเทศนะครับแล้วทั่วโลกนะครับว่าเป็นแบบทดสอบที่ เหมาะสำหรับผู้สนใจทั่วไปนะแล้วก็ทดสอบได้ด้วยตนเองนะครับแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายมาตรฐานนะครับได้มีชื่อย่อว่านะครับ ไอ ซี พี เอฟ ที นะครับหรือ International นะครับ Committee Standard นะครับ of Physical Fitness Test นะครับ ใช้วัดสมรรถภาพทางกายโดยทั่วไปนะครับประกอบด้วยทดสอบนะครับย่อยทั้งหมดแปดรายการนะครับรายการแรกคือวิ่งเร็วห้าสิบเมตรนะครับ วิธีการนะครับก็คือเมื่อผู้ปล่อยตัวให้สัญญาณเข้าที่นะครับให้ผู้ทดสอบยืนให้ปลายเท้าข้างใดข้างหนึ่งชิดเส้นนะครับ ไม่ต้องย่อตัวนะครับเมื่อได้ยินเสียงนะครับหรือเห็นสัญญาณปล่อยตัวให้ผู้เข้าทดสอบวิ่งเร็วนะครับให้มากที่สุดนะครับจนผ่านเส้นชัยนะครับให้ทดสอบสองครั้งนะครับมีผู้จับเวลานะครับ ซึ่งจะต้องบันทึกเวลาที่ดีที่สุดจากการทดสอบสองครั้งนะครับ สองนะครับยืนกระโดดไกลนะครับผู้จัดลำดับเข้าทดสอบนะครับอธิบายวิธีการกระโดดนะครับโดยให้ผู้เข้าทดสอบนะครับยืนปลายเท้า ทั้งสองชิดเส้นนะครับกระโดดด้วยเท้าทั้งสองไปข้างหน้านะครับให้ไกลที่สุด ก็วัดระยะนะครับจากจุดที่ส้นเท้าลงบนพื้นนะครับถ้าเกิดว่าผู้เข้าทดสอบเสียหลักนะครับหลังหรือก้นนะครับหรือว่ามือแตะพื้นนะครับต้องทดสอบใหม่นะครับแล้วก็บันทึกระยะทางนะครับที่ทำได้เป็นเซนติเมตรนะครับเอาระยะที่ไกลที่สุดนะครับจากการทดสอบสองครั้งนะครับ สามนะครับก็คือแรงบีบมือนะครับหรือ grip strength นะครับ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบนะครับปรับเครื่องวัดแล้วก็จับเครื่องวัดให้เหมาะสมกับมือที่สุดนะครับโดย ให้นิ้วข้อที่สองนะครับรับน้ำหนักของเครื่องวัดนะครับยืนตรง นะครับปล่อยแขนห้อยข้างลำตัวนะครับเมื่อพร้อมให้ยกแขนออกห่างจากลำตัวเล็กน้อยนะครับกำมือนะครับแล้วก็บีบเครื่องวัดจนสุดแรงนะครับแล้วก็ไม่ให้มือหรือเครื่องวัดนะครับถูกส่วนใดส่วนหนึ่งของลำตัวนะครับห้ามเหวี่ยงนะครับแล้วก็ โถมตัวนะครับอัดแรงนะครับแล้วก็ให้ทดสอบแรงบีบมือข้างละสองครั้งนะครับ สี่นะครับก็คือการลุกนั่งสามสิบวินาทีนะครับอ่าก็คือทดสอบแบบเป็นคู่นะครับให้ผู้รับการทดสอบนะครับคนแรกนอนหงายบนเบาะนะครับเข่างอตั้งเป็นมุมฉากนะครับเท้าแยกห่างกันประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับประสานนิ้วมือนะครับรองเท้าถอยไว้นะครับ ผู้ทดสอบคนที่สองนะครับคุกเข่านะครับที่ปลายเท้าของผู้รับการทดสอบนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับ มือทั้งสองกำและกดข้อเท้าของผู้รับการทดสอบนะครับเอาไว้นะครับให้หลังติดพื้นนะครับเมื่อให้สัญญาณบอกว่าเริ่มนะครับจับเวลาสามสิบวินาทีนะครับ ห้านะครับการดึงข้อนะครับหรือ งอแขนห้อยตัวนะครับสำหรับชายอายุที่สิบสองปีขึ้นไปนะครับผู้จัดจะนับจำนวนครั้งนะครับอ่าแล้วก็จัดระดับราวเดี่ยวให้สูงพอเหมาะนะครับเมื่อผู้รับการทดสอบห้อยตัวจนสุดนะครับเท้าไม่ถึงพื้นแล้วนะครับให้ผู้รับการทดสอบนะครับขึ้นยืนบนม้านะครับม้ารองนะครับหรือเป็นเก้าอี้ก็ได้นะครับ จับราวในท่าคว่ำมือห่างกัน เท่าของช่วงไหล่นะครับของลำตัวนะครับเอาม้ารองออกนะครับแล้วก็ให้รับการทดสอบนะครับผู้เข้ารับการทดสอบปล่อยตัวนะครับจนแขนและลำตัวขาเหยียดตรงเป็นท่าตั้งต้นนะครับ ออกแรงงอแขนนะครับดึงตัวขึ้นนะครับจนคางนะครับพ้นราว นะครับแล้วก็หย่อนตัวลงนะครับกลับมาในท่าตั้งต้นนะครับ ถ้าผู้ก็เข้ารับการทดสอบนะครับหยุดพักนานเกินไปนะครับหรือ ไม่สามารถดึงข้อมือให้คางพ้นราวติดกันสองครั้งให้ยุติการทดสอบนะครับ การดึงข้อนะครับจะ วัดจำนวนครั้งนะครับให้ ได้มาก ครั้งที่สุดนะครับนะครับแล้วก็ห้ามแกว่งเท้าหรือเตะขานะครับ หกนะครับก็คือวิ่งเก็บของนะครับก็คือวางไม้สองท่อนไว้ตรงกลางนะครับผู้รับการทดสอบนะครับยืนให้เท้าชิดเส้นนะครับแล้วก็รอคำสั่งว่าไปนะครับแล้วก็ให้ผู้รับการทดสอบวิ่งไปหยิบท่อนไม้ในวงกลมหนึ่งท่อนนะครับ วิ่งกลับมาวางในวงกลมอีกวงหนึ่งนะครับแล้วก็หลังเส้นเริ่มนะครับแล้วก็ให้กลับตัววิ่งไปหยิบท่อนไม้อีกท่อนหนึ่งวิ่งกลับมานะครับภายในวงกลมหลังเส้นเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งเลยไปนะครับห้ามโยนไม้นะครับถ้าวางไม่เข้าในวงก็คือต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ อ่าก็คือการจับเวลานะครับอ่าครั้งที่ดีที่สุดและเร็วที่สุดนะครับ เจ็ดนะครับก็คือการนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ ให้ผู้รับการทดสอบนะครับถอดรองเท้านะครับนั่งเหยียดขาตรงสอดเท้าเข้าใต้ม้าวัดนะครับโดยเท้าทั้งสองต้องตั้งฉากกับพื้นและชิดกันนะครับฝ่าฝ่าเท้านะครับจรดแนบกับที่ยันเท้านะครับเหยียดแขนตรงนะครับขนานกับพื้นแล้วค่อยๆก้มตัวไปข้างหน้านะครับ ให้มืออยู่บนม้าวัดนะครับจนไม่สามารถก้มตัวต่อไปได้นะครับให้ปลายนิ้วนะครับ ชิดเสมอกันนะครับและรักษานะครับระยะทางนะครับ ไว้ได้สองวินาทีขึ้นไปนะครับอ่าอ่านจากระยะจากจุดศูนย์นะครับถึงปลายมือนะครับอ่าแล้วก็ห้ามโยกตัวนะครับหรืองอตัวแรงๆนะครับ แปดนะครับวิ่งระยะไกลนะครับแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับก็คือหนึ่งวิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับสำหรับชายอายุสิบสองปีขึ้นไปนะครับวิ่งแปดร้อยเมตรสำหรับหญิงอายุสิบสองปีขึ้นไปนะครับแล้วก็วิ่งหกร้อยเมตรทั้งชายและหญิงที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีนะครับ ให้สัญญาณนะครับเข้าที่นะครับผู้รับการทดสอบนะครับยืนไปเท้าข้างใดข้างหนึ่งชิดเส้นนะครับเมื่อให้สัญญาณว่าไปนะครับให้ออกวิ่งตามเส้นทางที่กำหนดนะครับพยายามใช้เวลาให้น้อยที่สุดและควรรักษาความเร็วให้คงที่นะครับถ้าไปไม่ไหวอาจหยุดเดินแล้ววิ่งนะครับต่อไปจนครบระยะทางผู้จับเวลา จะขานเวลานะครับผู้ที่วิ่งถึงเส้นชัยทีละคนนะครับให้ผู้บันทึกเวลาบันทึกไว้นะครับผู้ช่วยผู้บันทึกจะจดหมายเลขผู้รับการทดสอบที่เข้าเส้นชัยนะครับเรียงตามลำดับนะครับ ทีนี้มาดูนะครับการพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับให้เรานะครับสำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านสภาพร่างกายนะครับก่อนที่เราจะไป ทดสอบนะครับสมรรถภาพทางกายนะครับเราต้องพิจารณานะครับขณะนี้นะว่ามีร่างกายนะครับมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็ต้องบอกนะครับผู้ที่ ควบคุมการทดสอบนะครับแล้วก็ด้านอารมณ์จิตใจนะครับโดยต้องพิจารณาความมีระเบียบวินัยในตนเองนะครับความเชื่อมั่นนะครับแรงจูงใจความพร้อมและการตัดสินใจเพื่อการพัฒนานะครับถ้าเกิดว่า เรา ไม่สามารถที่จะ มีอารมณ์นะครับหรือความรู้สึกอยากจะทดสอบสมรรถภาพในเวลานั้นนะครับ บางทีการทดสอบอาจจะไม่ได้ผลนะครับที่เที่ยงตรงนะครับแล้วก็อาจจะอาจจะไม่สามารถวัดสมรรถภาพทางกายเราได้อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ด้านสังคมนะครับเป็นความสัมพันธ์และการสื่อสารนะครับกับผู้อื่นนะครับที่ดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูนะครับการกำหนดปัญหาและก็พฤติกรรมสุขภาพเป้าหมายนะครับปัญหานะครับเช่นปัญหาของการไม่ชอบออกกำลังกายเมื่อยล้านะครับ ปัญหาไม่มีเวลาออกกำลังกายตอนเช้านะครับหรือต้องการเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะครับถ้าไม่ชอบออกกำลังกายนะครับหรือเมื่อยล้าบ่อยๆนะครับควรเลือกที่ กิจกรรมนะครับออกกำลังกายเบาๆนะครับแล้วก็ตามความถนัดของตนเองนะครับ หรือไม่มีเวลาออกกำลังกายตอนเช้านะครับก็คือควรเลือกออกกำลังกายในเวลาเย็นนะครับหรือเวลาที่เหมาะสมนะครับ สามนะครับก็คือการต้องการเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือควรที่จะต้องหมั่นฝึกซ้อมนะครับกีฬาตามความถนัดนะครับแล้วก็ความสามารถอย่างสม่ำเสมอนะครับ การเลือกเทคนิควิธีนะครับแล้วก็การวางแผนปรับปรุงตนเองนะครับ หนึ่งนะครับการเลือกเทคนิควิธีการปรับปรุงและพัฒนาตนเองนะครับควรเลือกนะครับวิธีการที่ง่ายนะครับแล้วก็สามารถปฏิบัติได้นะครับ แล้วก็อาจเลือกใช้วิธีเดียวนะครับหรือหลายๆวิธีนะครับประกอบกันก็ได้นะครับ สองนะครับการวางแผนปรับปรุงและพัฒนาตนเองนะครับควรกำหนดตารางเวลาการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับจัดเตรียมสภาพแวดล้อมและสถานที่ให้เหมาะสมนะครับ การกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายนะครับรวมถึงการประเมินอย่างชัดเจนนะครับ การขจัดปัญหา นะครับหรืออุปสรรคของการพัฒนานะครับ ชวนบุคคลอื่นนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมได้นะครับ การฝึกนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือหลักการฝึกเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับ หนึ่งนะครับคือความถี่ของการฝึกนะครับควรมีการออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ สามถึงห้า วันนะครับ วันละไม่น้อยกว่า สามสิบ นาทีนะครับ สองนะครับความเข้มของการฝึกนะครับการฝึกควรจะหนักพอสมควรนะครับโดยยึดถือจากอัตราการเต้นของหัวใจเป็นหลักนะครับซึ่งควรอยู่ระหว่างร้อยละ หกสิบถึงเก้าสิบ ของอัตราการเต้นสูงสุดของหัวใจนะครับ สามนะครับระยะเวลาของการฝึกนะครับเมื่ออบอุ่นร่างกายแล้วนะครับควรใช้เวลาระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะครับ ต่อวันนะครับซึ่งจะเป็นการพัฒนาสมรรถภาพทางกายที่ดีได้นะครับ สี่นะครับรูปแบบการออกกำลังกายนะครับโดยทั่วไปนะครับการออกกำลังกายนะครับจะต้องคำนึงถึงการใช้กล้ามเนื้อใหญ่นะครับ หรือกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับคือความต่อเนื่องของกิจกรรมนะครับความเป็นจังหวะและก็การใช้ออกซิเจนแบบธรรมชาตินะครับ สองนะครับประเภทของการพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับ ถ้าเกิด เพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับเช่นการดันพื้นนะครับการนอนยกตัวขึ้นและนับจำนวนครั้งที่ได้ภายในเวลาหนึ่งนาทีนะครับควรฝึกอย่างน้อยนะครับสัปดาห์ละ สามวันนะครับนานถึง หกถึงแปด สัปดาห์จึงจะเห็นผลนะครับอาจจะสามารถวัดค่าที่เป็นจริงได้นะครับ สองนะครับเพื่อความอดทนของกล้ามเนื้อระบบหายใจนะครับแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับเช่นการวิ่งระยะไม่เกิน หนึ่งพัน เมตรนะครับสำหรับชายนะครับ แล้วก็ แปดร้อย เมตรสำหรับหญิงนะครับการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับโดยวิ่งในระดับความเร็วเท่ากันทุกระยะนะครับ สามนะครับเพื่อความอ่อนตัวของร่างกายนะครับเช่นการยืดกล้ามเนื้อนะครับในท่าต่างๆนะครับการฝึก กายบริหารที่มีการเคลื่อนที่นะครับหรือหมุนข้อต่อในร่างกายนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อความเร็วนะครับ เช่นการวิ่งเร็ว ห้าสิบ เมตรนะครับ การวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ หรือเพื่อพลังกล้ามเนื้อนะครับ เช่นการยืนกระโดดไกลนะครับ ยืนกระโดดสูงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อความคล่องตัวนะครับ เช่นการวิ่งวิ่งซิกแซกนะครับ หรือวิ่งเก็บของนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายวิชาศึกษานะครับ ในเรื่องของการพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับ